คุณที่เกิดพ.ศ. 2542 นะคะ กระต่ายกระโดดออกจากป่าอายุ 25 ย่าง 26 ประตูเนี่ยงานเนี่ยยังไม่เปิดนะ ในนี้มันขึ้นเลยว่า เรื่องงานถ้ามีงานกอดงานเอาไว้ห้ามเปลี่ยนงานห้ามออกจากงาน กอดตัวเองเอาไว้ถ้าเกิดโดนใครเอาเปรียบเยอะๆหรือรักผิดคนต้องรู้จักรักตัวเอง นะหลายๆคนจะอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องงาน ไม่รู้จะแก้ไขปัญหาเรื่องงานยังไงดี มันเหมือนยังไม่เจอประตูทางออก นะคะ ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนงานหรืออยากจะหาอะไรทำอย่าเพิ่งรีบเนาะกอดงานที่มีทำให้ดีไปก่อนนะจ๊ะกอดเงินเอาไว้ด้วยเวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมาจะบอกว่ามันยังไม่เหมาะในเรื่องของการลงทุน นะจ๊ะประตูเงินก็ยังไม่เปิดจะมีคนที่มาคิดลบทำให้เรารู้สึกอึดอัดทำให้เรารู้สึกไม่อยากยุ่งกับใครด้วยขนาดไม่ยุ่งกับใครก็จะมีคนคอยกระแสะมาพูดไม่ดีมาแทงข้างหลังมาแช่งมาด่าบางคนโดนขนาดนั้นเลยนะคะรักตัวเองเข้าไว้อย่าไปสวนอย่าไปยุ่งเนาะนะคะประตูรักเปิด ใบสุดท้ายขึ้นมาดีถ้ามีปัญหาเรื่องงานถ้ามีปัญหาเรื่องเงินถ้ามีปัญหาเรื่องอึดอัดจะมีคนช่วยจะผ่านมาไปได้โอกาสจะดีให้ตั้งใจทำงานให้ดีถ้าจะเปลี่ยนงานต้อง สมัครงานให้ได้งานก่อนแล้วมันมีโอกาสที่อาจจะ up level ตัวเองได้ได้งานดีได้เงินดีได้ตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมเพราะฉะนั้นห้ามออกจากงานก่อนที่จะได้งานเนาะเพราะว่าเวลาถ้าเราออกจากงานแล้วมันต่อรองไม่ได้ เดี๋ยวจะพลาดท่าเสียทีไม่โอเคนะคะโสดมีโอกาสพบรักนะ ถ้ามีคู่อยู่แล้วคุณห้ามเอาแต่ใจอย่าชวนทะเลาะเรื่องเก่าแต่ถ้ามีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าก็ต้องถามตัวเองแล้วแหละ นะคะ ว่าอยู่แล้วเราได้อะไร อยู่แล้วมีความสุขแค่ไหนเนาะ นะใครที่หวังรักต่างแดนรักแดนไกลมีโอกาส นะจ๊ะ นะสุขภาพสัปดาห์นี้ท้องผูกท้องเดินหัวเข่าสายตาบางทีก็จะมีแน่นหน้าอกเจ็บจี๊ดจี๊ดเจอคนพูดไม่ค่อยดีนะ นะคะเราก็บางทีเราก็ไม่น่ารักด้วย เนาะสัปดาห์นี้เป็นจังหวะของการเก็บเงินสำหรับหลายๆคนแต่จะมีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือเก็บแล้วไม่ค่อยได้ใช้หนี้แทนคนอื่นหรือหมดไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะระวังให้มากเป็นพิเศษช่วงวันที่7กับวันที่8มันมียายแก่คนหนึ่งที่คอยแช่งเราอะไม่รู้ว่าตัวเราเองหรือว่าใครที่มาแช่งเราหรือทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดและมันขึ้นในตำแหน่งเงินด้วยนะคะนะถ้าใครมีผู้ชาย support มีคน support ก็ต้องรู้จักเก็บจากกรรมด้วยเหมือนกันเนาะ มานะคะมาต่อ <laughs> นะคะคุณที่เกิดพ.ศ. 2530นะคะกระต่ายหมายจันทร์อายุ37ย่าง38ประตูงานเปิดจ้ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยเป็นจังหวะเดินทางด้วยเดินทางท่องทะเลภูเขาจะไปด้วยตัวเองหรือจะใช้โทรศัพท์มือถือโลกออนไลน์เข้าช่วยก็ได้นะคะบางคนก็นั่ง จ้องโทรศัพท์มือถือนั่งจ้องคอมตาแฉะเลยนะคะประตูเงินก็เปิด นะคะเป็นจังหวะเรื่องของการไปดีลงานเจรจางานพูดคุยในเรื่องของการเซ็นสัญญาต่างๆด้วยคนค้าคนขายก็เด่นนะจ๊ะนะประตูรักก็เปิด <laughs> แต่เปิดแบบหงุดหงิดนิดนึงนะสัปดาห์นี้นะคะเพราะฉะนั้นคนมีคู่สัปดาห์นี้บางทีจะคุยกันไม่ค่อยเพราะ ระแวงจ้องจับผิดไม่เข้าใจส่องนู่นส่องนี่ส่องโทรศัพท์มือถือส่องเฟซอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีก็จะมีเรื่องหึงหวงเข้ามาแต่บางคนก็จะโฟกัสเรื่องงานแล้วก็ทุ่มเทให้เรื่องให้กับคนในครอบครัวจนลืมอ่อนหวานเพราะฉะนั้นอย่าลืมอ่อนหวานใส่กัน นะคะคนโสดหลายๆคนจะพบรักหรือเจอคนที่ถูกใจแต่ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่พัฒนาไปไหนดูให้ดีก่อนเนาะหงุดหงิดฉุนเฉียวสัปดาห์นี้งานค่อนข้างจะเยอะจ้ะนะโดยเฉพาะช่วงปลายสัปดาห์เพราะฉะนั้นต้นสัปดาห์ต้องขยันนะใครจะไปเซ็นงานคุยธุรกิจนะคะหรือว่าจะไปค้าขาย สัปดาห์นี้จะบอกเลยว่าจะบางคนต้องแบกงานหอบงานกลับมาทำที่บ้านบางคนงานเยอะลูกค้าเพียบนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตั้งใจทำงานดีกว่าเนาะ อย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์มือถือถ้าจะเล่นก็ต้องเป็นประโยชน์กับตัวเองนะจ๊ะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองใครจะเดินทางไปไหนก็ถือว่าโอเคแหละแต่ก็อย่าขับรถเร็วนะจ๊ะนะจะเจอคนที่แบบดูดีนะสัปดาห์นี้จะเจอคนที่ดูดีสร้างไอเดียดีๆให้กับเราบางทีฟังคนอื่นเขาก็ได้นะบางทีการฟังไปเล็กๆน้อยๆยังไม่ต้องเถียงปล่อยให้เขาพูดเป็นผลดีกับตัวเรานะคะ คุณที่เกิดพ.ศ. 2518นะคะอายุ49ย่าง50กระต่ายพระพุทธเจ้าจ้ะ ประตูงานปิดป่วยสุขภาพไม่ค่อยดีหรือเป็นฟีลแบบเบื่อๆไม่อยากทำงาน บางคนก็ทำงานแล้วเหมือนไม่คุ้มกับค่าเหนื่อยทำงานฟรีถ้าเปิดร้านอยู่บางทีร้านมันจะเฉาๆนะ เป็นยังไงจ้าต้นสัปดาห์ 5-6 ไม่ค่อยสู้ดี เนาะประตูเงินก็ปิดจ้ะ สัปดาห์นี้ ค่าใช้จ่ายเยอะ เงินรั่วแต่มีมาเติมเรื่อยๆนะ ถ้าเป็นแบบฟิล หาเงินรายวันหรือรับเงินรับงานเป็นจ็อบๆเนี่ยมันก็ได้มาเป็นจ็อบๆนั่นแหละ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะ นะคะ ประตูรัก เป็นจังหวะของการรอ สัปดาห์นี้ทุกอย่างชะลอตัวทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงินและแม้แต่เรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดี สัปดาห์นี้หลายๆคนจะมีค่าใช้จ่ายจรเข้ามามีเยอะจ่ายเยอะแล้วรอเงินว่าเขาจะให้รองานว่าเขาจะให้มันบางคนเนี่ยมี2อย่างคือออกจากงานตกงานยังไม่ได้งานบางคนเป็นจังหวะทำงานส่งงานแล้วรอรับเงินอาจจะยังเคลียร์ไม่จบในทีเดียวเป็นจังหวะรอไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรเสี่ยงๆนะคะดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีด้วยหลายๆคนจะได้ข่าวไม่ค่อยดีของคนอื่นแต่บางทีดวงคุณเองก็เป็นจังหวะพักงานบางคนต้องผ่าตัดบางคนป่วยดูแลตัวเองนะคะระวังตุ่มเนื้อก้อนเนื้อสายตาหัวเข่าเนี่ยระวังให้มากบางคนมีปัญหาเรื่องนิ้วล็อก สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ต้องสู้แหละต้องใจเย็นแหละ นะคะ แค่สัปดาห์เดียวเอง เนาะเป็นกำลังใจให้คนโสดไม่เด่นในเรื่องของความรัก คนที่มีแฟนอยู่แล้วก็จะมีปัญหาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันรักมันสะดุด ติดต่อไม่ได้ หรือเป็นจังหวะที่ต้องรอได้แต่รอรอรอนะคะสู้ๆนะเวลาไพ่ไม่ดีเราต้องมีสติในการใช้ชีวิต นะคะ ใครที่มีรักผิดระเบียบ รักแฟนชาวบ้านมันจะอยู่แบบทุกข์ใจ ไม่มีความสุข เหมือนเป็นฟิลน่าชื่นอกตรมบอกใครไม่ได้ด้วยนะคะดูแลตัวเองเนาะนะคุณที่เกิดพ.ศ. 2506 อายุ 61 ย่าง 62 กระต่ายกระโดดอยู่ในป่านะคะประตูงานปิด ทะเลาะกับชาวบ้านเขาด้วย ปิดแบบต้องทุบอะเหนื่อยนะสัปดาห์นี้ เป็นงานหินเป็นงานยากเป็นงานที่แบบว่าไม่ได้ smooth แบบที่คุณคิดอะขัดแย้งแต่ต้นสัปดาห์เลย 5-6 นะคะนะ 7-8 รวมตัวประตูเงินเปิดนะ เนาะความขัดแย้งบางทีมันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะความขัดแย้งคือ ทำให้เราเจอปัญหาและถ้าเราแก้ไขได้มันกลายเป็นประสบการณ์ที่ดีแต่คุณก็อย่าไปทะเลาะอะไรกับใครเนาะนะคะประตูรักก็หงุดหงิดหัวใจอ่ะบางทีทะเลาะกันได้ข่าวไม่ค่อยดีหงุดหงิดคนในครอบครัวพูดไม่เพราะหรือบางทีไปดิวงานพูดคุยอะไรกับใครมันก็หงุดหงิดหัวใจสักนิดนึงแต่ถือว่าประตูสัปดาห์นี้เปิดนะเรื่องเงินโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะคะเรื่องคนทำให้หงุดหงิดหัวใจข่าวไม่ดีการสื่อสารทำให้ทะเลาะนะหรือเจอคนป่วนประสาทสัปดาห์นี้แต่คุณก็หงุดหงิดง่ายด้วยเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องใจเย็นๆเรื่องงานยังไม่ได้ข่าวที่ดีเหมือนจะดีช่วงกลางสัปดาห์ก็มีปัญหาอีกแล้วทะเลาะกับแฟนจะกลับมาดีกันแต่ก็ปัญหาเก่าปัญหาเดิมยังเป็นวนๆอยู่เนาะบางคนก็จะระแวงแฟนระแวงคนในครอบครัวสองลูกสองเต้า หรือแอบชอบเด็กหรือเปล่า ยังไงคะนะคะก็ต้องดูให้ดีเนาะสุขภาพสัปดาห์นี้ระวังปวดหลังปวดเอวนะคะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือเส้นยืดเส้นตึงนะสัปดาห์นี้วุ่นวายนิดนึงโดยเฉพาะตัวเราเองนี่แหละเพราะฉะนั้นหายใจเข้าลึกๆจ้ะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกทะเลาะกับตัวเองก็ได้แต่อย่าไปทะเลาะกับคนอื่นนะจ๊ะหงุดหงิดนิดนึงสัปดาห์นี้ดีเด่นมากเป็นพิเศษก็กลางสัปดาห์นี้แหละช่วงวันที่9 10 11จะทำอาจจะเจอเด็กอายุน้อยกว่าคนที่ทำให้เราหงุดหงิดหรือข่าวไม่ค่อยสู้ดีหรือบางทีเราพูดจาอะไรกับใครก็ หงุดหงิด มีปัญหากับคำพูดเราก็มีปัญหากับคำพูดกับคนอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆเนาะ นะคะคุณที่เกิดพ.ศ. 2554 นะคะอายุ13ย่าง14และ2494อายุ73ย่าง74กระต่ายอยู่ในโพรงจ้ะ ประตูงานปิดจ้ะหงุดหงิดเรื่องเยอะใครๆก็ไม่เข้าใจตามภาพเลยนะคะคนนั้นคนนี้ทำนู่นทำนี่แต่ทำไมเราทำอะไรไม่ได้คุณพ่อคุณแม่ไม่ยอมหรือเราหงุดหงิดไม่อยากยุ่งกับใครปิดประตูอยู่ในห้องคนเดียวปวดหัวนะคะนะประตูเงินเปิดจ้ะช่วงกลางสัปดาห์ไปแล้วช่วงวันที่ 7-8 โอเคมีคนมาง้อเจอมิตรภาพใหม่ๆหรือมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกอารมณ์ดีบางคนก็ได้ของที่ชื่นชอบได้ของกินอร่อยที่สบายใจนะคะประตูรักมาอีกแล้ว ประตูรักปิดนะสัปดาห์นี้โดดเด่นดีก็เรื่องประตูเงินแล้วก็โดดเด่นมีความสุขมากเป็นพิเศษเป็นช่วงกลางสัปดาห์ต้นสัปดาห์กับปลายสัปดาห์ไม่สู้ดีสุขภาพระวังให้มากหลายๆคนทุกข์ใจในเรื่องของความรักหลายๆคนโดนคนที่บ้านเพ่งเล็งโดนดุหรือมีเรื่องอึดอัดนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็สู้ๆในนี้มันบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่คุณต้องอดทน อดทนเพื่อคนที่เรารักอดทนเพื่อคนในครอบครัวต้องอดทนหลายๆอย่างมันยังไม่ดีที่สุดนะคะเนาะโดดเด่นสำหรับคนที่ชอบถือศีลวิปัสสนากรรมฐานไม่ดีมากเท่าไหร่สำหรับคนที่ไม่ชอบเป็นคนดื้อเอาแต่ใจไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองอันนี้จะมีปัญหาเยอะแล้วก็ระวังในเรื่องของสุขภาพแต่หลายๆคนก็คนที่บ้านอาจจะป่วยหรือไม่สบายใจเด็กๆคุณพ่อคุณแม่อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่พาไปนู่นไม่พาไปนี่นะคะหรือโดนกักบริเวณเนาะระวังจะโดนดุนะจะทำอะไรช่วงนี้ก็ต้องมีระเบียบนิดหนึ่งสีเสริมดวงสัปดาห์นี้อ่ะสีนะคะสัปดาห์นี้ใส่สี ส้มสีขาวเป็นติดเหลืองครีมก็ได้นะคะการทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้สวดมนต์ไหว้พระ ถ้าทำอยู่แล้วถือว่าดีถ้าไม่ค่อยทำก็ทำหน่อยนะ ไปไหว้เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือได้ไหว้พระพิฆเนศก็ได้ หรือสวดมนต์ที่บ้านเนี่ยและแบ่งบุญให้เทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรพระภูมิเทวาเจ้าที่อันนี้ดีเลยนะคะนะชอบเสี่ยง6 4และ5จ้ะสื่อนำโชคมาจากผู้ชายคนหนึ่ง